ก็สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง TEARRA STUDIOS นะครับผมอยู่ในเกม Project Blood Strike กันเช่นเคยนะครับนี่เพื่อนๆเห็นอะไรไหมผมได้มาแล้วครับผมสำหรับ skin Nether Flame นะที่ผมได้มานะนี่สรุปใช้ทองไปประมาณ หกพัน มั้งประมาณนั้นนะครับผม <laughs> โอ้โหกว่าจะได้มาโคตรยากนะฮะแล้วก็พอไปลองใช้ก็รู้สึกว่าแม่งเข้ามือจัดๆเลยนะครับผมจะมีทั้งแบบระยะใกล้แล้วก็ระยะไกลนะที่ผมเล่นนะนี่จะพามาดูของแต่งนะครับผมตัวนี้จะเป็นแต่งแบบระยะใกล้นะนี่ปากกระบอกปืนใช้เป็นตัวนี้นะลำกล้องลำกล้องผมจะใส่เป็นของอันดั้งเดิมเลยนะครับผมนี่ scope ไม่ใส่นะนี่พันท้ายเล็งเร็วซองกระสุนตัวนี้นะครับผมแล้วก็ มีตัวหนึ่งคือระยะไกลนะนี่ระยะไกลก็ประมาณนี้ นี่ ก็คือสำหรับไว้ยิงระยะไกลอย่างเดียวเลยนะครับผมเพิ่มระยะอย่างเดียวอ่าวันนี้ก็จะมารีวิวการใช้งานนะหลังจากได้อ่า skin มาแล้วนะครับผมว่าเป็นยังไงนะเดี๋ยวจะพาไปเล่นกันว่า skin นี้มันดีหรือเปล่านะครับผมเหมาะสำหรับที่จะซื้อไหมนะไปเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมไปลุยกันเลยครับอ่าก่อนจะไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อนๆไป let's go โอเคมาละเล่นตัวไหนดีนะเดี๋ยวเล่นซีโร่ดีกว่า เนี่ยผมชอบแบบ ผมชอบเสียงยิงมากเลยนะเพื่อนๆชอบเสียงเวลายิงแบบมันมันถูกจริตอะ <laughs> ไม่รู้จะพูดไง แต่ว่าที่ชอบที่สุดคือนี่ครับ ท่า reload แม่งอย่างเฟี้ยวเลยอ่าเดี๋ยวมาดูกันว่าการใช้งานของ skin จะเป็นยังไงนะอันนี้ผมอัพแค่เลเวลประมาณเลเวลสองนะครับผมยังไม่มีตังค์อัพไปเลเวลอื่นนะ ไปเดี๋ยวเราลงไปฟาร์มเงินก่อนนะฮะวันนี้ขอไม่เดือดมากแล้วกันเพราะว่ายังยังไม่ได้เอ่อวอร์มมือเลยนะฮะ โว้เยอะเลย อือหือคนลงเยอะเลย โอ้ดูเหมือนตรงนี้เราจะอยู่ไม่ได้แล้วนะ คนเยอะเกินนะ คือเราอยู่ต่อเราอาจจะโดนเซ็ตหย่อก็ได้ ตรงไหนวะอ่าเฮ้ยได้ละ อืม อยู่ไหนบ้างวะเนี่ย ข้างบนหรือ อุ้ยเชี่ย อืม เราต้องใจเย็นๆนะครับผมเขามีเยอะนะ ไม่โดน อ้าวเต็มเต็มหัว เฮ้ยมีคนจะมามีคนจะมา แป๊บแป๊บแป๊บ อ้าวโดน เอาไม่โดนว่ะ อีได้อยู่ ระยะใกล้เนี่ยไว้ใจได้นะ <laughs> แต่ก็ก่อนเล่นก็แนะนำให้ซ้อมมือก่อนนะครับถ้าไม่ได้ซ้อมมือนี่แย่เลย ข้างบน น่าจะหนึ่งตัว อุ้ยไม่ใช่ อ่าโดน ซ้ำก่อนแล้วกัน เอาไป อืมดีนะไหวตัวทัน คือกูรู้ไงว่ามึงจะขึ้นมายังไงไงน้องเฮ้ยเพื่อนเราต้องช่วยกันนะเว้ย
I'm bandaging. Weapon here.
ขอ reload แป๊บ
Weapon here. Here.
เฮ้ยอยู่นู่น อยู่นู่น อุ้ยโอ้ยมือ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 สั่น โอ้โห ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเรารอดเรารอดเรารอด ปึ๊บนี่ อุ้ยชี้ชี้ชี้ พี่เขามาพี่เขาตามพี่เขาตาม ไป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 ปึ๊บปึ๊บมึงขึ้นกูลงมึงลงกูขึ้นมาดิศาสตร์มาดิศาสตร์
Taking meds.
อุ้ย ว้าว ปึ๊บเรื่องนี้ไม่เป็นสองรองใครหรอกไอ้น้อง วิ่งให้ทันพี่แค่นั้นแหละ อีกห้าวิครับอีกห้าวิอีกห้าวิ สองหนึ่งศูนย์ ไป หนี กูหนีเลยอุ้ยชี้ชี้เชี่ยโอ้โหกัดไม่ปล่อยวะไอ้พวกนี้ แน่จริงก็ตามพี่มาดีน้อง แต่รอแป๊บขอซื้อปืนก่อนนะ อุ้ยชี้ชี้เชี่ยโอ้โหมันเอาสุดว่ะไอ้พวกนี้มันเป็นหาอะไรกับกูมากไหมแป๊บแป๊บแป๊บขอหนีก่อน มากูพร้อมแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยชี้ชี้เชี่ยมาดิ อ้าว โทษทีน้องพี่มีลูกซอง อ้าว นี่ ระยะใกล้อย่างน้อยก็มีลูกซองเว้ยอุ่นใจ <laughs> ยังไม่ทันได้รีวิวสไนแบบเต็มที่เลย ไปฮะเดี๋ยวเราหาที่ซุ่มยิงดีกว่าเพื่อนโดนเหรอ ไอ้นี่ไงหนึ่งตัว อ้าวโอ้โหเข้าหัวเต็มๆ แม่นจัดแม่นจัดแม่นจริงไม่ติงนัง บางคนอาจจะคิดว่า skin skin ไม่เกี่ยวอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าสำหรับผมแม่ง skin แม่งเกี่ยวอะสำหรับการที่แบบฝีมือเราจะดีขึ้นนะ skin แบบโคตรเกี่ยวอะ มาดิลงมาดิ ไปไหนจ๊ะไปไหนจ๊ะ ไฟมันร้อนไฟมันอันตรายไอ้น้อง เอาจริงๆอ่ะผมโคตรเกลียดปืนนี้เลย Origin เนี่ย <laughs> แต่แม่งมันต้องเข้าร่วมว่ะเราต่อต้านไม่ได้เราก็เข้าร่วมนะครับผมอย่าไปดื้อนะ โดดนี้ก็โดนดิ โดดอีกเออเหมือนที่ผมเคยบอกไว้ครับผมอย่าโดดเวลาคนเล่นเห็นคนเล่น snipe นะ มันเล็งง่าย มันเดาแบบมันเดาทางง่ายอ่ะเวลาเห็นคนเล่นอย่างนี้นะอุ๊ย ข้างล่าง อะไรจ๊ะ โอ้โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้โหมันบั๊กอ่ะไอ้เหี้ย <laughs> ว้าไปว้ามาพ่อมึงอ่ะ มึงบ้าหรือเปล่าโอ้โหให้กูยิงอะไรเมื่อกี้หรือใหม่เลย โอ้โหไอเวนว้าไปว้ามาใครจะไปเดาทางถูกวะกูงง อืมอืมมาอีกหมดยัง โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงตั้งตัวแป๊บ ขอตั้งตัวแป๊บนะพี่พี่ บนหัววะลงมา อ้าวอ้าวมาอย่างนี้ก็โดนดิ เออ มันยังมันแค่ไหนกันเชียววะฮะกูถามดิ มาเดี๋ยวกูลงไปหาเลย อยู่ไหนนู่นเหรอ ปั๊บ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  นี่ อย่ามีใครสวนมานะมึง โอ้โหมือผมโคตรสั่นเลยตอนนี้ ช่วงนี้พักผ่อนน้อยนะแต่ว่าอยากทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับผมเพราะอย่างนั้นก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับนะสิบสองตัวแล้วว่ะลูกซองหมดเลย อย่าว่าผมนะ เพราะว่าเล่นระยะใกล้มันไม่ค่อยชัวร์นะ อืม เก็บรถเอาไหมเก็บรถเอาไหมไม่เก็บว่ะ เอาโดนไปหนึ่ง ตาม ซ้ายขวาออกทางไหนนะ ตายเรียบร้อย เฮ้ยมีคนมา กูรอเลย จังหวะนี้กูรอเลย มีคนอยู่ข้างบนหนึ่งครับ เจ็บจัดไอ้นั่นเจ็บจัด เออเพื่อนแม่งฉลาดว่ะ อุ๊ย โอ้โหเมื่อกี้มัวชักกระสุน อ้าวเข้าหัว อุ๊ย ช่วยเพื่อนเลยช่วยเพื่อนเลย เออ โดนกูมึงอ่ะ ออกให้หมดออกไปให้หมด มึงก็อีกคนมึงก็อีกคน อุ๊ยข้างบนหัวว่ะเพื่อน ใช่ละ พางตัวแป๊บ พางตัวแป๊บโอ้โหมือผมโคตรสั่นเลยตอนนี้ <laughs> ตื่นเต้น โอ้โหไอ้ควายเอ้ยมันดักอยู่ข้างบนเพื่อนซื้อหน่อย ไอ้คนมีตังแม่งก็ไม่ซื้อ โอ้ยกูจะบ้าเอ้ยอย่างนี้ดิ โอ้โหทำไมต้องรอให้ตายด้วยไม่เข้าใจ ลงมาเลยเพื่อน โอ้โหยิงไม่ ยิงไม่โดน เอาได้อยู่ได้อยู่ อุ๊ยกระสุนหมด โอ้โหกระสุนหมดไอสัตว์ โอ้กูจะบ้าตาย
Three.
เฮ้ยแต่เพื่อนได้ไหมเพื่อนได้ไหม
Double kill.
ซื้อเพื่อนซื้อซื้อซื้อเออมีโอกาสมีโอกาสมีทางมีทาง มีทางรอดมีทางรอด เอ้า โอ้โหได้ปะ ปึ๊บเก็บปืนซื้อเพื่อน
The safe zone has been redefined.
เอ้ยอย่างน้อยก็มีลูกซองวะ อ้าว วู้ฮู้เฮ้ย รอดเฉยเย้แชมป์แล้วอย่างน้อยก็มีช็อต snipe เท่ๆอยู่วันนี้ <laughs> นี่สิบเก้า kill ครับเพื่อนๆเป็นไงบ้างครับวันนี้ผมรู้สึกว่าแม่งใช้ดีนะ skin เนี้ยชอบเลยน่าจะดีกว่า skin เอ็ม เจ็ดร้อย นะแต่ว่าไม่เคยมีหรอกแต่ว่าเคยใช้ <laughs> รู้สึกว่าไอ้ตัวเนี้ยดีกว่าแล้วก็ damage ของคามันหนึ่งร้อยห้าสิบอยู่แล้วนะครับผมมันแรงกว่านะโดนหัวนัดเดียวตายนะไม่เหมือนเอ่อ เอ็ม เจ็ดร้อย เอ็ม เจ็ดร้อย บางทีโดนหัวไม่ตายนะนี่ยิ่งบวก skin ตัวนี้เข้าไปยิ่งเล่นง่ายนะครับผม <laughs> ก็ใครยังไม่จัดก็รีบไปจัดนะเหลืออีกกี่วันวะเนี่ยเหลืออีกโอ้เหลืออีกยี่สิบวันนะครับผมใครยังไม่จัดก็รีบไปจัดได้นะครับเพื่อนๆก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันครับเพื่อนๆ